สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Code Channel นะครับ อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ หรือว่าหมอแมนก็เช่นเคยนะครับ เราพบกันเป็นประจำนะ ก่อนอื่นนะครับถ้าหากท่านชื่นชอบการตรวจดวงนะครับ ภาพรวมดวงชะตาแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโชคลาภนะครับ การตรวจดวงทั่วไปหรือแม้กระทั่งเรื่องของเลขนำโชค หรือว่าเบอร์มือถือเลขมงคลนะครับท่านก็สามารถที่จะกดติดตามกันเอาไว้นะครับ หมอแมนขอเชิญชวนนะครับ ให้ท่านกดติดตามเอาไว้นะครับ แล้วก็กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่อง The Magic Code นะครับ แล้วก็ฝากเข้าไปติดตามในแฟนเพจ Facebook นะครับ ชื่อว่า The Magic Code ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube นี้เลยนะครับ ในเพจก็จะมีเรื่องของตัวเลขไม่เป็นเลขนำโชคนะครับ หรือว่าเลขเบอร์มือถือนะ เลขเด่นประจำวันมีเสิร์ฟให้ทุกวันด้วยนะครับ แล้วก็พิเศษสุดนะครับ ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของตัวเลขนะ ซึ่งเป็นเลขแบบนำโชคเลยสลากต่างๆนะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ากลุ่มนะครับ เป็น ไลน์แอดมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ ตาม ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้ เข้ากลุ่มไปแล้วจะเป็นกลุ่มส่วนตัวนะครับ กลุ่มลับนะฮะ <laughs> ก็จะมีแอดเข้าไปปุ๊บนะครับก็จะมีแอดมินคอยดูแลนะครับ แจ้งกับแอดมินได้เลยว่าต้องการเข้ากลุ่ม เข้าไปที่ ไลน์ แอดก่อนนะครับ แล้วก็แจ้งกับแอดมินว่าต้องการเข้ากลุ่มนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะแจ้งขั้นตอนนะครับในการที่จะเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มฟรีนะครับ ไม่มีเสียค่าเข้ากลุ่มแต่อย่างใดนะครับ ก็เข้าไปพูดคุยกันเป็นกัลยาณมิตรกันนะครับ เอาละครับ คลิปนี้อยู่กับราศีมีนนะครับ หรือว่าลัคนาราศีมีนนั่นเองนะฮะ วันนี้นะก่อนอื่นก็ต้อง <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ ที่หายไปนานเลย หลายวันเว้นช่วงไปนานเนี่ยเลยไม่ทันวันที่สิบหกเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถึงแม้จะเหลือวัน อยู่ไม่กี่วันในช่วงหลัง เขาเรียกว่าครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนะครับ แต่หมอแมนก็รู้สึกว่ายังไงก็ต้องมาทำให้มันจบให้มันเสร็จนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหายไปแบบครึ่งๆกลางๆอีกเลยครับ เกรงใจนะเกรงใจ เอฟ ซี นะครับ สามารถกดติดตามกันไว้แล้วก็ทำคลิป โผล่หายหายอย่างเงี้ยนะครับ มามาหายหายเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ภารกิจหมอแมนเยอะจริงๆนะครับ ทั้งเรื่องของงานดูดวงงานวางเบอร์ธุรกิจส่วนตัวด้วยนะครับ การการทำกลุ่มด้วยนะครับ กลุ่มที่เป็นกลุ่มตัวเลขนะฮะ เพราะนั้นหลากหลายอย่างตอนนี้นะครับ อาจจะช้านิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เอาละครับอย่างไรก็ตามก็ไม่ลืมนะครับที่เอาเรื่องราวการพยากรณ์ดวงชะตามาฝากกัน ดวงชะตาราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกันยายนหกสาม นะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดก่อนนะครับช่วงเดือนกันยายนเนี่ยจะมีดาวสองดวงที่โคจรเดินหน้านะครับนั่นคือดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดี วันที่สิบเจ็ดเดือนกันยายนเนี่ยดาวเสาร์โคจรเดินหน้านะครับดาวเสาร์เนี่ยผูกพันกับชาวราศีมีนในเรื่องของโชคลาภดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะหรือว่าโชคลาภนะครับในจังหวะนี้นะครับบอกเลยว่าราศีมีนเนี่ยมีโอกาสได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ เพราะว่าพระเกศเองนะครับก็จะโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะหรือว่าโชคลาภด้วย นะครับในวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนนะอ่าโคจรมาวันที่ยี่สิบเก้าคือช่วงปลายเดือนหน่อยนะฮะ อ่าแล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวโชคลาภนะโคจรเดินหน้าวันที่สิบเจ็ดนะครับแต่ว่าเป็นการโคจรเดินหน้าในเรือนกรรมะการงานในเรือนการงานแสดงว่าคุณอาจจะได้โชคจากเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจการค้าการขายนะครับแต่เป็นโชคลาภลอยบางทีเนี่ยต้องอาศัยการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ เพราะว่าพระเกศเป็นลาภะให้คุณไปไหว้พระ ไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะครับที่ไหนก็ได้ใครนับถือพระนับถือเทพทำได้หมดนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะนี่เป็นถือเป็นโอกาสที่ดีการเงินของคุณยังหาได้ อยู่พอสมควรนะครับยังมีการ คือยังมีความเข้มแข็งในเรื่องของการหาเงินหารายได้อยู่แต่ว่าเกณฑ์การใช้จ่ายของคุณที่เป็นเกณฑ์ลักษณะที่ว่าเหมือนเป็นเบี้ยหัวแตกเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะครับเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนการเงินการเงินคุณพลิกผันบางทีก็หาได้มากบางทีก็หาได้น้อยวูบวาบนะครับไม่เป็นไรอย่างน้อยๆก็ เราก็ยังหาได้นะครับ ชาวราศีมีนเนี่ย ในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับในเรื่องความรักคู่ครองเนี่ย วันที่สิบเก้าเดือนกันยายนเนี่ยดาวคู่ครองโคจรเข้าสู่ภพมรณะเพราะนั้นคือสิ่งที่น่าเป็นห่วง นะครับ บางทีพวกนี้จะพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเหมือนคุยกันคนละภาษาเลยนะครับคุยคนละเรื่องเดียวกันเลยเป็นอย่างนั้นนะระวังในการ ผิดพลาดในเรื่องของข้อมูล ข่าวสารการสื่อความจะพูดคุยกับแฟนบางที กลายเป็นพูดจาไม่เข้าหูกันเกิดการทะเลาะกันต้องระมัดระวังนะครับดาวคู่ครองเนี่ยดาวพุธไปอยู่ในภพมรณะนะครับถามว่าถ้าใครที่เราของระแหงกันอยู่ครับใครที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่อ่ะช่วงนี้ก็อยู่ในภาวะความเสี่ยงเหมือนกันนะครับที่ความสัมพันธ์มันมีสิทธิ์จะยุติลงได้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับดาวพุธเนี่ยโคจร เอ่อเขาเรียกว่ายึกยักนะวันที่สิบเก้ากันยายนเนี่ยเข้ามาสู่ภพมรณะก็จริงแต่วันที่สิบตุลาคมเนี่ยดาวพุธก็ถอยไปเล็งดวงชะตานะฮะเป็นเกษตรและมหาอุดแสดงว่าถ้าคุณทะเลาะกับแฟนในช่วงนี้นะกว่าจะง้อได้คืนดีได้กว่าจะดีกันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็รอวันที่สิบตุลานะครับสิบตุลา ส่วนคนโสดเนี่ยเราบอกว่ายังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับจริงๆอยู่ดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในภพปุตตะอาจจะได้เจอรักใหม่ๆแต่ว่าบางทีมันไปไม่รอดนะเพราะว่าวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยก็จะโคจรเข้าสู่ภพอริเหมือนกันน่ะมันดูแล้วมันยังติดขัดอยู่ในเรื่องรักๆใคร่ๆนะครับ อ่าแล้วก็ณขณะ นี้เลยเนี่ย ดาวศุกร์ก็ยังโคจรตรีโกณกับพระเสาร์ด้วยเป็นเสี้ยนศัตรูด้านความรักนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่สำหรับคนโสดอาจจะต้องโฟกัสเรื่องอื่นไปก่อนนะครับโฟกัสเรื่องการงานเรื่องอาชีพเรื่องการเงินนะครับโฟกัสเรื่องอื่นไปก่อน อ่าส่วนเรื่องความรักเนี่ยมันไม่ค่อยเด่นจริงๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับใน ช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเพราะว่าการงานของคุณเนี่ยมีโอกาสที่มันจะเริ่มจะคืบหน้าแล้วนะครับอะไรที่คุณมองหรือตั้งเป้าหมายไว้แล้วมันยังทำไม่ได้อย่างใจคิดเนี่ย วันที่สิบอ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดกันยายนเนี่ยดาวการงานของคุณโคจรเดินหน้าแสดงว่ามันต้องมีอะไรคืบหน้านะครับอะไรที่คุณทำไม่สำเร็จยังติดขัดอยู่เนี่ยมันจะทำได้สำเร็จนะครับในช่วงนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนกันยายนนะครับ แพลนงานอะไรที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ว่าคุณจะทำแล้วคุณยังไม่ได้ทำในช่วงนี้แหละครับคุณจะได้ทำนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็สนับสนุนเมตตาเป็นอย่างดีนะครับนะตรงนี้ไม่ได้มีความเสียหายนะแล้วก็ ขอให้คุณเนี่ยลอง เอ่อกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือดูนะครับ คุณอาจจะได้โชคลาภจากตรงนี้ก็ได้เพราะว่าดาวพระเกศซึ่งแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย สถิตลอยอยู่ในภพลาภะซึ่งแปลว่าโชคลาภนะครับมีโอกาสที่จะได้เงินฟุกๆเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็ลองไปลุ้นดูนะครับ อย่าลืมไปลุ้นในคลิป เดือนตุลาคมนะครับคลิปแยกแต่ราศีเดือนตุลาคมเดี๋ยวในนั้นก็จะบอกนะครับว่าคุณมีตัวเลขที่โดดเด่นอย่างไรสีอะไรนะครับ โดยเกณฑ์ทั่วไปในเดือนกันยายนเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะครับปรับตัวดีขึ้นแต่ว่าในระยะยาว คุณอาจจะต้องรอนิดนึงอันนี้พิเศษหน่อยบอกให้คุณอาจจะต้องรอดาวมฤตยูยกย้ายออกนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือน กรกฎาคมปีหกห้านะครับ ย้ายปุ๊บแล้วก็จะมีการยึกยักย้ายกลับมาในเรือนการเงินอยู่พักหนึ่งแล้วก็จะย้ายออกไปจริงๆคือปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ น่าจะประมาณสักเดือนมีนานะฮะกุมภามีนา ถึงตอนนั้นน่ะดวงคุณก็จะดีขึ้นกว่าตอนนี้เยอะนะครับเกณฑ์การพลิกผันหรือว่าเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงินเนี่ยก็จะหายไปนะจะไม่มีเรื่องให้ปวดหัวแล้วแต่ตอนนี้ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นก็ประคองประคองไปก่อนนะครับดาวพระราหูมาโยกหน้านะครับก็ระวังมีปัญหากับเรื่องเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะครับหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานด้วยบางทีไม่เข้าใจกันนะแล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้เหตุผลกันนะไปใช้อารมณ์ซะมากกว่ามันก็อาจจะเกิดเอ่อเกิดความ ขุ่นข้องหมองใจกันได้นะครับแล้วก็ให้ระมัดระวังเพื่อนมาหลอกด้วยนะครับเพื่อนมาหลอกนะหลอกอาจจะหลอกยืมเงินเราหลอกทำให้เราเสียหายหลากหลายวิธีการนะครับ เพราะนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ประคับประคองไปก่อนนะครับแต่ว่าผมมองว่าถ้าเรื่องการงานดีการเงินยังหาได้ เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ในเรื่องความรัก อาจจะยังไม่ต้องไปโฟกัสนะครับเพราะว่า ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่คุณคุยกับแฟนไม่รู้เรื่องเลยนะครับถ้าสำหรับคนมีแฟนนะคุยกันคนละภาษาบางทีลิ้นกับฟันน่ะขบกัดกันตลอดนะครับเพราะนั้นอยู่ในช่วงที่ต้องประคองเกี่ยวกับความรักส่วนเรื่องการงานโอเคดีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนดีผู้ใหญ่ดันใช้ได้แต่ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ระดับเดียวกันอย่างเงี้ยไม่ค่อยดันเท่าไหร่อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเอ่อ เก่งแล้วก็มีความสามารถเหนือกว่าเขาก็ได้นะครับนะก็ถือว่าเป็นข้อพิจารณากันแล้วกันนะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับอาจจะต้องรอระยะยาวนิดนึงถ้าราศีมีนนะโชคลาภเนี่ย ในช่วงนี้คุณขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือได้แต่ว่าถ้าในแง่ของดวงดาวมันจะโดดเด่นจริงๆในช่วงวันที่สิบหกธันวาคมนะครับเพราะว่าดาวโชคลาภจะเดินมาเป็นเกษตรนะเป็นดาวเสาร์เนี่ยตอนนี้โชคลาภอยู่ในเรื่องการงานไงมีโอกาสจะได้โชคเรื่องงานมากกว่านะครับถ้าเป็นลาภลอยเนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นเท่าที่ควร เกณฑ์ได้เงินสดฟุกๆนะอาจจะยังไม่เด่นเท่าที่ควรเพราะว่าดาวพระศุกร์ซึ่งแปลว่าเงินสดยังอยู่ในภพอริด้วยนะครับเอ่อแล้วก็ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่เป็นตัวแทนของ สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยก็ไปอยู่ในภพมรณะด้วยนะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าเกณฑ์ดาวเนี่ยเกณฑ์ดาวเกณฑ์ดวงเนี่ย โชคลาภไม่เด่นนะครับแต่จะมีสิ่งที่ช่วยอย่างหนึ่งคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะวัดวาอารามคุณไปทำบุญแล้วกันทำบุญทำสังฆทานปล่อยปลาอะไรก็ตามแต่ที่คุณคิดว่าดีนะครับ ทำแล้วเนี่ย มีเกณฑ์จะได้โชคลาภนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีมีนโชคดีกันแล้วกันนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ครบถ้วนกันนะครับ สำหรับ ดวงชะตาลัคนาราศีมีนในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกันยายนนะครับหากท่านชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วกลับมาพบหมอแมนได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ